สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าเรื่องนี้ครับ เปรียบเทียบ Deep Research ใน ChatGPT แล้วก็ใน Gemini ว่าตัวไหนดีกว่ากันนะครับ ผมคิดว่า Deep Research หรือเป็นฟีเจอร์ที่เอาไว้ค้นหาข้อมูลเนี่ยมีประโยชน์มากสำหรับนักเรียนนักศึกษาเวลาจะทำโปรเจกต์ทำอะไรนะครับ หรือแม้กระทั่งผู้คนทำงานต้องการที่จะวิเคราะห์ธุรกิจของคุณ หรือจะเป็นนักการตลาดเพื่อจะดูแนวโน้มต่างๆ เจ้า Deep Research ตัวนี้ก็คือมีทั้งใน Gen ใน Gemini แล้วก็ใน ChatGPT เขาก็จะวิ่งไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาให้เราแบบเยอะมากเลย แล้วก็มาจัดเรียงออกมาเป็นรูปแบบของงานวิจัย Research ได้เลย ซึ่งมาดูที่หน้าจอเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งผมทำมาแล้ว สอง ตัว มาดูว่าตัวไหนดีกว่ากัน ผมเฉลยข้อสอบก่อนเลยนะครับ Gemini ดีกว่าในความคิดของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ว่าดีกว่ายังไงครับ คราวนี้มาดูที่ ChatGPT ก่อนครับ ถ้าคุณจะใช้ Research เนี่ย คุณเข้ามาใน ChatGPT คุณต้องเลือกตรงนี้ก่อนครับ Run Deep Research แล้วคุณค่อยพิมพ์เข้าไปว่าจะ Research อะไร ตัวอย่างที่ผมทำเนี่ยเป็นกลยุทธ์การตลาดของห้างแว่นท็อปเจริญ ผมเคยทำวิดีโอตัวนี้ผมก่อนที่ผมทำผมก็ทำ Deep Research มาก่อน นี่ผมเปิดให้ดูเพราะมันต้องใช้เวลาในการหาเหมือนกันนะครับ พอคุณกด Deep Research แล้วเนี่ยคุณก็พิมพ์อย่างเงี้ยกลยุทธ์การตลาดของห้างแว่นท็อปเจริญเลยแบบนี้ครับ เขาก็จะออกมา เขาก็บอกมาคุณต้องแล้วเขาอาจจะมาถามต่อว่าเออต้องการในมุมมองไหน ผมก็ตอบไปว่าเอาย้อนหลังไป ห้า ปี เสร็จแล้วเขาก็ไปหาข้อมูลมาเลย ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันเขาวิ่งไปหาในอินเทอร์เน็ตมาให้หมดเลย แล้วก็มาจัดเรียงเป็นหัวข้อ นี่คือ Deep Research ซึ่งผมคิดว่าดีมากเลย เขาก็ไปดูในข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แล้วก็มาเล่าให้เรื่องราว ดูข้อมูลย้อนห้าหลังอ่าย้อน ห้า ปีหลังของห้างแว่นท็อปเจริญออกมาให้ผมนะครับ นี่คือ ChatGPT นะครับเขาก็ไปดูมาแล้วก็พอเขามีข้อมูลอะไรเนี่ย คุณสามารถจะเขาก็จะอ้างอิงเลยอันนี้มาจาก marketing online co อะไรแบบนี้นะครับเขาก็ย้อนหลังมา แค่ไล่ให้คุณดูคร่าวๆนะครับว่ามันคืออะไรก่อน นี่คือ Deep Research ซึ่งผมคิดว่าถ้าคุณจะเอาไว้วิเคราะห์ธุรกิจของคุณหรืองานการด้านการตลาดผมว่ามีประโยชน์มากเลย และสามารถจะ apply ใช้กับอื่น ๆได้ ถ้าผมเป็นนักเรียนนักศึกษาสมัยนี้นะครับโอ้โหหวานหมูผมเลยครับอ่าผมแค่ให้คุณดูเนี่ยแล้วเขามีข้างหลังให้ ข้างหลังก็เป็นข้อมูลที่เขาอ้างอิง ซึ่งดีมาก แต่ถ้าคุณมาดูใน Gemini ผมคิดว่าดีกว่า ใน Gemini เวลาทำก็คล้ายๆกันผมเพิ่นผมพินอันนี้มันพินได้ผมวิธีทำก็เหมือนกันคุณกด Deep Research แล้วคุณก็พิมพ์กลยุทธ์การตลาดห้างแว่นท็อปเจริญ ใส่เข้าไป ใช้เวลานานพอสมควรเขาบอกให้ออกไปเลยเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกมาเองนะครับ ผมไม่อยากให้คุณเสียเวลาผมทำมาแล้วคืออันนี้นะครับ สิ่งที่ผมเห็นเนี่ย เขาเพิ่งอัปเดตฟีเจอร์ใหม่มาด้วยเนี่ยผมเขียนว่ากลยุทธ์การตลาดห้างแว่นท็อปเจริญแบบนี้นะครับ ก่อนที่เขาจะทำเขามาบอกแผนก่อนเลยว่าเขาจะทำแบบไหนบ้าง ไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับกลยุทธ์การตลาดปัจจุบันวิเคราะห์ด้วยนะ ดูคู่แข่งด้วย คือเขาบอก step มาก่อน แล้วเขาค่อยมาทำเป็นรายงานให้กับเรา ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้ เวลาที่ก่อนที่จะเริ่มต้นเนี่ย ถ้าคุณต้องการให้เขาทำอะไรเพิ่มเนี่ย คุณสามารถแก้ไขได้เลย นี่ก็เป็นตัวอย่างแรกที่ผมคิดว่า ฟีเจอร์นี้เหนือกว่าใน ChatGPT เพราะ ChatGPT ส่วนใหญ่จะถามอะไรนิดนิดหน่อย หรืออาจจะต้องเขียน prompt เพิ่มมากขึ้น เขาอาจจะถามคำถามนิดหน่อยเพื่อให้เราระบุว่า ห้า ปีย้อนหลังในเคสของผมนะ แต่จริงๆ ถ้าจะทำให้มันละเอียดเนี่ย เวลาสั่งอาจต้องสั่งมากกว่านี้ใน prompt แต่ถ้าเป็นของ Gemini ไม่ถึงกับต้องสั่งมาก เพราะเขาก็ทำตาม step แล้วเราก็รู้ว่าเขาจะไปค้นหาข้อมูลแบบไหนวิธีการของเขาแล้วเราก็เพิ่มเข้าไปได้ พอเสร็จแล้วพอเราแก้ไขเรียบร้อยเราก็แบบเริ่มค้นคว้าก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน นะครับ พอเริ่มค้นคว้าเนี่ยผลลัพธ์ของ ChatGPT คุณเห็นแล้ว ผลลัพธ์ของ G- ของ Gemini ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ เขาทำออกมาหน้าตาคล้ายกัน แต่ในความคิดผมผมคิดว่าละเอียดกว่าทำออกมาเป็นบทแทบจะพิมพ์ออกมาเป็นเล่มงานวิจัยได้แล้วนะครับ แต่เราคงไม่ใช่ตั้งใจทำแบบนั้นนะฮะแต่ให้คุณเห็นว่าอารมณ์จะประมาณนั้นเลย แล้วก็แต่ละข้อมูลที่เขาแสดงเนี่ยเขาจะบอกด้วยว่า ที่มาคืออะไรในเว็บไซต์ไหน ทั้งสองทั้ง ChatGPT ทั้ง Gemini ไปควานหาในเว็บไซต์เหมือนกันเลยนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าเขาไปอ้างอิงข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจมานะ อะไรแบบนั้นนะครับ ก็คือตรงนี้ แล้วพอพอ ข้อมูลที่ผมได้ ผมคิดว่ามีความละเอียดมากกว่าด้วย นะครับ แต่แล้วก็ใช้เวลานานในการในการสร้างไอ้เจ้าตัวนี้ออกมา ผมไปให้คุณเห็นคร่าวๆนะครับ คุณสามารถไปทดลองใช้ได้ตัวเองเลย เนี่ยผลประกอบการอะไรเขาก็ดึงมาให้หมดทำเป็นตารางให้ผมด้วย ว่าห้างแว่นท็อปเจริญเขาไปดูมาเรียบร้อยเลยว่ากำไรรายได้แต่ละปีเป็นเท่าไหร่ทำเป็นผมสามารถจะเอา export เป็นชีตออกมาได้เลย ถ้าผมจะอยากทำเป็นชีต เห็นไหมครับ มันก็สะดวกดีเพราะเขาเป็น Gemini ก็ environment ที่ผมใช้เป็น Google อยู่แล้ว งั้นมันก็ไม่ยากมากที่จะทำออกมาเป็นชีตได้เลย ผมก็มีบัญชีทุกคนก็มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็ทำได้ง่ายๆ ก็สามารถเอาข้อมูลไปใช้ต่อได้เลย เห็นไหมครับ อ่าผมไหลไปให้ดูข้างล่างจริงๆ เนี่ยผมคิดว่าคุณดูซอสที่เขาไปหาสิ ถ้าเปรียบเทียบกับ ChatGPT นะ มันต่างกันเยอะเลยอะ ในในในความคิดผมเพิ่นว่า คุณ Gemini ก็คือ Google Google เขาน่าจะเทียบได้ว่าเขาเป็นเจ้าของข้อมูลในอินเทอร์เน็ตต่างๆ ใน YouTube งั้นการที่เขาจะมาโชว์อะไรมันสะดวกใจและเยอะมากกว่า ChatGPT เวลาจะโชว์อะไรบางทีเขาก็ไม่อยากจะโชว์มาก เพราะไม่รู้ว่าเขาไปเอาข้อมูลมาจากไหน เดี๋ยวมันจะไปเหยียบเท้า Google เข้า ในความคิดผมนะ ถ้าพูดฟังง่ายๆ งั้นข้อมูลอาจจะไม่เยอะกว่า งั้น ถ้าเป็น จุดเด่นอย่างเงี้ยผมคิดว่า Google มีภาษีกว่า เพราะฉะนั้นผมเลยสรุปว่า Deep Research ของ Google Gemini ดีกว่า แต่เท่านั้นยังไม่พอครับ ฟีเจอร์ใหม่ที่เขาให้มาเนี่ยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมเล่าให้คุณฟังก่อน เราสามารถจะเอาข้อมูลตัวนี้ไปใช้ได้สะดวกมากกว่าใน ChatGPT เราสามารถ export เป็น Google Doc ได้เห็นไหมครับ ตัวนี้ export เป็น Google Doc เลย ถ้าเป็นของ ChatGPT เนี่ย คุณต้องแชร์เอา ถ้าคุณอยู่ในเวอร์ชันที่สามารถแชร์ได้ สามารถจะแชร์ให้คนอื่นได้ แล้วถ้าคุณจะเอาไปใช้ก็อาจจะไม่ถึงกับสะดวกมาก มันต้อง Copy ไป คุณเห็นไหมฮะ ไป Copy ไปเหมือนเหมือน prompt ธรรมดาของคุณ แต่ตัวนี้ผมคิดว่าการนำเอาไปใช้สะดวกกว่าแล้ว Copy ได้ แต่ที่ความต่างชัดๆเลยคือเขามีฟีเจอร์นี้ครับ สามารถทำเป็นเว็บเพจได้ด้วย ซึ่งผมทำแล้วมันใช้เวลานะ ผมเลยแค่มาโชว์ฟีเจอร์ให้เห็น เดี๋ยวผมจะเปิดเว็บเพจให้คุณดูนะครับคุณสามารถกดตรงนี้แล้วเขาจะเอาข้อมูลในหน้าจอนี้ไปทำเป็นเว็บเพจได้เลย ผมเลยนึกถึงตอนถ้าผมเป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วกัน เวลา present อาจารย์บางทีโอ้หรือบางที่เขาให้ทำเป็นเว็บเพจข้อมูลเนี่ยเป็นเว็บเพจข้อมูลก็สามารถทำได้ เวลาผมกดเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมาสร้างให้อยู่ตรงนี้ ผมเปิดให้คุณดูนะครับ ผมเพิ่งสร้างได้ไม่กี่วันที่ผ่านมาเห็นไหมครับ เป็น preview เป็นเพจเลย เอาข้อมูลนั้นมาจัดเรียงเป็นเพจเห็นไหมครับ ซึ่งเขา gen ออกมาเป็นโค้ดได้ด้วยนะ คุณเอาโค้ดของเว็บไซต์ที่เป็น เอช ที เอ็ม แอล ไปใช้ได้เหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ยผมคิดว่า โอ้โห เห็นอย่างนี้มันทำไมมันดีอย่างเงี้ย <laughs> ก็เอามาให้คุณเห็นว่า เออ มันสามารถทำนี้ได้ นอกจากทำเป็นเว็บเพจแล้วเนี่ย จริงๆทำเป็นพอดแคสต์ก็ได้นะ ไปเปิดให้ดูฟีเจอร์ใหม่นะฮะทำเป็นอินโฟกราฟิกก็ได้ แต่ผมสร้างแล้วบางครั้งก็ได้ บางครั้งก็ไม่ได้ ทำเป็น quiz ก็ได้ มีการถามตอบนะครับ งั้นก็ถ้าเรากำลังที่จะเตรียมข้อมูลสำหรับประชุมกับทีม หรือเตรียมข้อมูลสำหรับ present ผมคิดว่าก็ดีเหมือนกัน หรือทำเป็น Audio Overview ก็พอได้นะครับ แต่ต้องใช้เวลาพอสมควร ผมให้ดู quiz อีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อให้คุณเห็นว่าเป็นยังไง พอผม gen เสร็จแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นประมาณนี้ ผมก็ค่อยมาเปิดดูที่หลัง เพราะมันต้องใช้เวลา ก็มีคำถามแล้วมี hint ให้ด้วยนะ hint ก็คือบอกใบ้ว่าทำยังไงเผื่อจะทำให้เราเตรียมข้อมูลได้ดีขึ้นเห็นไหมครับ มีให้ดู สิบ ข้อ ผมก็เลยอยากจะทำวิดีโอตัวนี้ให้คุณเห็นว่า อ๋อ ถ้าคุณจะใช้ Deep Research เนี่ย ซึ่งผมแนะนำให้ใช้ด้วยนะ ผมคิดว่ามันมีประโยชน์สำหรับคุณมากเลยทั้งที่คุณเป็นนักเรียนหรือเป็น ถ้าคุณเป็นคนทำงานเนี่ย ผมก็มีประโยชน์เช่นงานของผมเวลาผมจะวิเคราะห์ธุรกิจของตัวเอง หรือจะวิเคราะห์ธุรกิจของลูกค้าเนี่ยหนึ่งในวิธีที่ไม่ยากมากก็คือการทำ Deep Research ใน Gemini ซึ่งจะได้ข้อมูลออกมาเยอะมากเลยที่จะเอาไปต่อยอดได้ ผมก็เลยอยากจะนำเสนอให้คุณเห็น ถ้าคุณมีทั้งสองตัวนะ ผมคิดว่า Gemini มีภาษีกว่าในการทำ Deep Research ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิดีโอที่ผมต้องการทำสั้นๆนะครับ ให้คุณเห็น ถ้าคุณสนใจเรื่องเกี่ยวกับ Gen เอ ไอ ผมทำออกมาทุกอาทิตย์ครับ แค่กด subscribe ไว้ เดี๋ยวก็จะเจอผมในวิดีโอตัวถัดไปครับ ขอบคุณครับ